ป้ายที่แพงที่สุดราคา 33 ล้าน โอ้โห ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ในโลกโซเชียลกำลังพูดถึงเรื่องนี้นะครับ เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้เลยก็คือ ป้ายราคา 33 ล้าน ซึ่งเป็นป้ายสถานี รถไฟ จากสถานีบางซื่อ จะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับแต่การประมูลนะครับทำป้ายครั้งนี้ มูลค่าสูงถึง 33 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนครับคนในโลกโซเชียลก็ตั้งข้อคำถามว่า เอ๊ะ มันต้องสูงขนาดนั้นเหรอราคามันแพงเกินไปไหมในการประมูล อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้ครับ สรุปนะครับสถานีบางซื่อสู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์กับป้ายใหม่ราคา 33 ล้านบาท ราคา 33 ล้าน สรุปนะ